สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ เทพเจ้าแห่งโชคลาภสองแผ่นดิน ที่ผ่านมาพวกเราลูกศิษย์หลวงปู่สวงคงได้พบภาพที่หลวงปู่สวงท่านกำลังดำนาอยู่ภาพนี้ ภาพที่หลวงปู่สวงท่านดำนานี้อยู่สถานที่ใด ท่านผู้ชมคงไม่ทราบใช่ไหมครับ ผืนนาแห่งนี้อยู่ที่บ้านจบกตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ในวันที่ 11 เดือน 11 พศ 11 เวลา 11นาฬิกา11 นาทีผมจะทำพิธีเกี่ยวข้าวครั้งประวัติศาสตร์ ข้าวที่หลวงปู่สวงท่านดำนาเอาไว้นานถึง 24 ปี ไม่เคยมีใครทำพิธีเกี่ยวข้าวของท่านเลย นี่จึงเป็นครั้งแรกที่มีการเกี่ยวข้าวของหลวงปู่สวงที่ท่านดำนาทิ้งเอาไว้ ลูกศิษย์หลวงปู่สวงท่านใดสนใจจะมาร่วมพิธีเกี่ยวข้าวครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ ก็ติดต่อสอบถามเบอร์โทรที่ผมขึ้นอยู่นี้ได้